โอ้ยยุงจะเยอะไปไหนเนี่ย ทำไมชอบกัดแต่แวจัง รู้ไหมว่าแวแพ้ยุง ตอนนี้ทั้งคันทั้งแดงไปหมดทั้งตัวแล้ว ใครที่เป็นแบบแวบ้างคะ ยุงกัดทีไรทั้งคันทั้งแดงไปทั้งตัวเลย การจะหายามาทาตลอดตลอดก็ไม่ได้ใช่ไหมคะ เพราะมันคือปลายเหตุแล้ว เราต้องจัดการตั้งแต่ต้นเหตุค่ะ ด้วยสเปรย์กันยุงสกินซอฟตัวนี้เลย สเปรย์กันยุงสกินซอฟสูตรนาโน สามารถกันยุงได้ยาวนานกว่า 7 ชั่วโมงเลยนะคะ ฉีดแล้วไม่แสบผิว ไม่เหนียวเหนอะหนะ ไม่ระคายเคืองผิว สูตรนี้เหมาะมากๆเลยกับคนที่มีปัญหาผิวแพ้ง่ายแบบแวตัวนี้มีกลิ่นหอมของลาเวนเดอร์ไม่ฉุนเลยนะคะ แถมยังพกพาสะดวกอีกด้วย เจอยุงที่ไหน ฉีดได้ที่นั่นเลยค่ะ เด็กอายุ 4 ขวบขึ้นไปก็สามารถใช้ได้นะคะ สกินซอฟสูตรนาโน ผลิตด้วยนวัตกรรมนาโนเทคโนโลยี จากศูนย์นาโนเทคโนโลยีแห่งชาตินะคะทำให้แวมมั่นใจในเรื่องของประสิทธิภาพและความปลอดภัยค่ะ ใช้แล้วสบายใจหายห่วงเลย ให้สกินซอฟห่วงใยผิวห่างไกลยุงกันนะคะ อ้อลืมบอกไปแบบซองนะคะ จะเป็นเจลกันยุงค่ะกลิ่นซากุระใช้ดีเหมือนกันนะ